ก็เป็นแฟนที่ดีให้พี่ได้นะครับนี่ ทุกคนได้ยินเสียงเพลงไหมครับ <laughs> มีแฟนแล้วเหรอ อุ๊ย ลืมไปเขายังไม่ตอบเลย ตอนนี้ยังเป็นพี่น้องอยู่ครับ แต่อีกไม่นานอะไม่แน่ เออ พอแต่งชุดนักเรียนแล้วพอดูแก่ไหมครับทุกคน ไม่ใช่ภูเขียว ภัทรบพิตร เพลงมันมาก อืมปสามเลย ยายดู ทานข้าวกับอะไร ก็ทานด้วยกันกับ เอฟ ซี นี่แหละครับ กับทุกคนนี่แหละครับ เนี่ย ก็ทานด้วยกันอยู่นี่แหละ เผ็ด กินน้ำพริก ผักหมูไม่ได้ครับ หมูหมด คือกปภครับอืม สวัสดีครับพี่ภูวเดชไม่ใช่เสื้อเสื้อน้อง เสื้อนักเรียนเนี่ยแหละครับผมยืมมาผมไม่อยากซื้อใหม่ ถ้าผมซื้อใหม่มันต้องหมดตังค์เยอะ ถึงจะมีครับแต่ก็ต้องประหยัดจริงๆก็มีเงินซื้อแหละแต่ก็ต้องประหยัดถูกไหม ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วแบบเราใช้อย่างเดียวพอถึงวันปุ๊บพอมันหมดปุ๊บเราไม่มีอ่ะ อืมเราก็จะมาคิดได้ทีหลัง เชียงไฮ้สับหมู เพื่อนเก็บบ้านอยู่ครับ ใช่เก็บไม่ใช่ขอสาวผมก็ไม่ได้เคยขอนะ ผมก็ไม่ได้เคยขอสาวนะหรือว่าพี่เคยขอแล้วครับ พี่เคยขอหรือเปล่า พี่เลยเม้นแบบนี้ ฮะเคยขอหรือเปล่า ผมไม่เคยขอนะ มีแต่เขาให้ด้วยความเต็มใจ หรือไม่เต็มใจก็ไม่รู้ เวลาแบบปกติเวลาไปทานข้าวอะไรเงี้ยพี่เขาก็จะเลี้ยง เก็บไว้สร้างบ้านคนละครึ่ง เขาจะสร้างที่บุรีรัมย์ด้วย สร้างให้พ่อให้แม่ จะขอเวลาอีกแป๊บหนึ่ง สามปีแล้วกัน เอาเหรอครับ เก็บไว้ไปขอสาวอ๋อโอเคพี่ขอเข้าใจผิดสื่อสารผิดนิดหน่อยขอโทษครับ ขอโทษครับ ทุกคนผมมีนั่นมาแนะนำดีมาก เหมาะสำหรับผู้ชายผู้หญิงก็ใช้ได้แต่ว่า มันก็ให้ดูไม่ได้อีกแหละเดี๋ยวมันปลิว จริงพี่ สร้างบ้านให้พ่อให้แม่อยู่กับพ่อกับแม่ด้วย น้องด้วย แล้วก็ลูกครับลูกหมาเงี้ย พอได้ลูกไอ้สิงโตมาเมื่อวานตัวหนึ่งน่ารักมาก อืมวันนี้ผมไปคนขอถ่ายรูปเยอะมาก บอกว่า คนแซวหมดเลย เชียร์นะเป็นกำลังใจให้นะลูกเขาก็ฟอร์ดมาถ่ายรูปกับแม่หน่อยเร็วลูก พอถ่ายเสร็จปุ๊บก็ยังไงเนี่ยกลับไปไหมลูกแม่เชียร์อยู่นะ <laughs> คนแซวเต็มเลย ถ้าพี่เขาไม่สวยจะรักไหม ก็รักไงครับเพราะว่าพี่เขาหล่อ เขาไม่สวยแต่เขาก็หล่อ แต่ตอนนี้เขาก็สวย และเขาก็หล่อไปด้วยในตัวเดียวกัน ในคนเดียวกันพูดผิด พูดผิดครับ ในคนเดียวกันอุ๊ย ล่วงเลย ทูอินวันใช่ ทุเรียนอยู่ครับผมได้มาแล้วอีกเหลืออีกสิบถุงครับจัดให้หน่อยครับ มีใครใจดีจัดให้ผมหน่อยครับเหลือแต่ถุงเล็กครับรอบนี้เหลือแต่ถุงเล็กเพราะ เหลือเพราะว่ามันเหลือแต่ถุงเล็กอะครับจะให้ผมพูดยังไงดี หายเหนื่อย หายเหนื่อยเลย เห็นพี่ฟอร์ดด้วยนะขนมด้วย ใช่ได้ของมาด้วยเดี๋ยวให้ดู ทุกคนกดตะกร้าให้ผมหน่อย ใครยังไม่สั่งเฮ้ยร่วงแล้ว ใครยังไม่สั่งเสื้ออย่าลืมไปสั่งเสื้อนะครับทางแอปเดี่ยวนะครับบ้านเดี่ยวนะ บอกเลยว่าตอนออเดอร์ตอนเนี้ย ผมบอกก่อนเลยนะครับ ว่าผมทำมาแค่ เก้าสิบเก้า ตัวนะครับผมทำแค่ เก้าสิบเก้า ตัวเท่านั้น ถ้าหมดแล้วก็คือหมดเลยนะครับพอครบ เก้าสิบเก้า ตัวปุ๊บ ก็มีแค่นี้ครับไม่มีแล้วถ้ามีอีกทีปีหน้าเลยครับทำปีละครั้งพอแต่ว่าลายรอบนี้สวยมากจริงสีดำเหมาะใส่กับทุกงานได้อย่างดีเลย ไปเที่ยวก็ได้ ไปงานนู่นนั่นใส่อู้ดีเลยไม่มีตะกร้าครับแต่ต้องสั่งครับ ขอดูเสื้อหน่อยค่ะ ถ้าดูต้องสั่งนะ อยากได้เสื้อ สวยครับแต่สวยจริงผมใส่แล้วเพื่อนผมใส่ขึ้นมาก จริง ทุเรียนหมดยังเต้ายังเลยครับกดให้ผมหน่อยหน้าโปรไฟล์ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ครับ กดให้ผมหน่อยครับ